สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับมาสู่ช่องของเรา วันนี้ผมมาจะพาทุกคนขึ้นไปบนฟ้าไปอยู่ตรงกลางของสงครามที่อาจเป็นจริงในอนาคต F สามสิบห้า versus J ยี่สิบ The Day the Sky Exploded วันที่ท้องฟ้าแทบระเบิดออกเป็นเสี่ยงเสี่ยงเพราะสองสุดยอดเครื่องบินขับไล่ยุคที่ ห้า เผชิญหน้ากันกลางอากาศ เสียงเครื่องยนต์คำรามระเบิดออกจากหัวใจของเหล็ก เทคโนโลยีมูลค่าหลายหมื่นล้านดอลลาร์ถูกปลดปล่อยออกมาในเสี้ยววินาทีเดียว แต่คำถามคือถ้าประเทศไทยของเราต้องเลือกเครื่องบินแบบนี้มาประจำการ เราจะเลือกอะไรดีระหว่าง F สามสิบห้า Lightning ไอ ไอ ของอเมริกากับ J ยี่สิบ Mighty Dragon ของจีน วันนี้ผมมาจะเล่าให้ฟังแบบหมดเปลือก ทั้งสมรรถนะเทคโนโลยีระบบปฏิบัติการและราคาที่แท้จริงว่ามันคุ้มไหมสำหรับกองทัพอากาศไทยในอนาคต เริ่มกันที่ตัวแรก F สามสิบห้า Lightning ไอ ไอ หนึ่งในโครงการอาวุธที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์โลก อเมริกาใช้เงินกว่า หนึ่งจุดเจ็ด ล้านล้านดอลลาร์พัฒนาเครื่องบินขับไล่ที่รวมทุกอย่างไว้ในลำเดียว ทั้งโจมตีทางอากาศโจมตีภาคพื้นและภารกิจลาดตระเวนมี สาม รุ่นหลัก F สามสิบห้า เอ สำหรับกองทัพอากาศ F สามสิบห้า บี สำหรับขึ้นลงแนวดิ่ง และ F สามสิบห้า ซี สำหรับเรือบรรทุกเครื่องบิน เครื่องนี้มีระบบที่เรียกว่า Sensor Fusion ระบบรวมข้อมูลจากเรดาร์อินฟราเรดกล้องและระบบตรวจจับรอบตัวแล้วแสดงให้กับนักบินในมุมมองเดียว เหมือนคุณเล่นเกมที่มี map เต็มจอนักบินจะรู้ทันทีว่าศัตรูอยู่ตรงไหน ใครยิงอะไรมาและใครอยู่ในเครือข่ายเดียวกัน มันคือการยกระดับการรบทางอากาศจาก เครื่องบินรบ ไปเป็น ศูนย์บัญชาการเคลื่อนที่ในอากาศ และอย่าลืมความล่องหน stealth ของมัน โครงสร้างภายนอกออกแบบให้ลดการสะท้อนคลื่นเรดาร์ วัสดุเคลือบพิเศษสามารถซึมซับคลื่น ทำให้เรดาร์ศัตรูแทบไม่เห็น F สามสิบห้า เลยจนกว่าจะสายเกินไป พูดถึงสมรรถนะ F สามสิบห้า เอ สามารถทำความเร็วได้ประมาณแมท หนึ่งจุดหก หรือกว่า หนึ่งพันเก้าร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง มีระยะปฏิบัติการรบกว่า หนึ่งพัน กิโลเมตร โดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศ และที่เด็ดคือระบบอาวุธภายในลำตัวช่วยให้รักษาความล่องหนได้แม้กำลังถือระเบิด แต่ทั้งหมดนี้แลกมาด้วยราคาที่ไม่เบาเลยนะครับ เครื่อง F สามสิบห้า เอ หนึ่ง ลำมีราคาประมาณ แปดสิบสองถึงแปดสิบห้า ล้านดอลลาร์ หรือราว สามพัน ล้านบาทไทยต่อเครื่องแต่ที่แพงกว่าคือ ค่าดูแลและซ่อมบำรุง ตลอดอายุการใช้งานซึ่งอาจสูงกว่าราคาตัวเครื่องถึง สองถึงสาม เท่า ทีนี้มาดูอีกฝั่ง J ยี่สิบ Mighty Dragon ของจีนเครื่องบินรบล่องหนรุ่นที่ ห้า ที่จีนภูมิใจที่สุดถูกออกแบบให้ต่อกรกับ F ยี่สิบสอง และ F สามสิบห้า โดยตรง J ยี่สิบ มีรูปร่างที่ดูใหญ่กว่าเส้นสายดุดันปีกแบบขนาดช่วยในการเลี้ยวและควบคุมทิศทาง มีช่องดูดอากาศที่ซ่อนตัวลดการสะท้อนเรดาร์และใช้วัสดุดูดซับคลื่น สมรรถนะของมันถือว่าน่ากลัวไม่น้อย ความเร็วสูงสุดประมาณแมท สองจุดศูนย์ มีระยะปฏิบัติการรบกว่า หนึ่งพันสองร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อย กิโลเมตร และที่น่าทึ่งคือมันบรรทุกขีปนาวุธระยะไกล พี แอล สิบห้า ที่ยิงได้ใกล้กว่า สองร้อย กิโลเมตร แปลว่ามันสามารถยิงใส่ศัตรูได้ก่อนที่จะถูกจับเรดาร์ด้วยซ้ำ แต่ปัญหาใหญ่ของ J ยี่สิบ อยู่ที่ หัวใจของเครื่อง เครื่องยนต์ จีนใช้เวลาหลายปีพัฒนาเครื่องยนต์ ดับเบิลยู เอส สิบ ซี และต่อยอดไปยัง ดับเบิลยู เอส สิบห้า ที่ตั้งใจจะทำให้เทียบชั้นกับ F สามสิบห้า แต่ในช่วงแรกยังต้องใช้เครื่องยนต์ของรัสเซีย เช่น แอล สามสิบเอ็ด บางรุ่นยังมีปัญหาเรื่องความร้อนและความน่าเชื่อถือในการบินต่อเนื่องระยะไกล ซึ่งจีนก็ยังคงพัฒนาอยู่ ด้านราคาของ J ยี่สิบ หลายสื่อรายงานว่าอยู่ราว หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยสิบ ล้านดอลลาร์ต่อเครื่องหรือเกือบ สามพันเจ็ดร้อย ล้านบาทไทยต่อหนึ่งลำ แต่ต้องยอมรับว่าราคานี้ขึ้นอยู่กับจำนวนผลิตและเทคโนโลยีที่ติดตั้ง เมื่อเทียบกันตรงๆแล้ว J ยี่สิบ เหมาะกับภารกิจระยะไกลและการโจมตีในเขตควบคุมอากาศขนาดใหญ่ ส่วน F สามสิบห้า เด่นเรื่องการบูรณาการระบบเครือข่ายและความแม่นยำในการรบร่วมกับกองกำลังอื่น ถ้ามองจากภารกิจของกองทัพอากาศไทยที่เน้นป้องกันประเทศ และต้องทำงานร่วมกับพันธมิตรสหรัฐอเมริกา ในภูมิภาค F สามสิบห้า จึงดูเป็นตัวเลือกที่เข้ากันมากกว่า แต่ไทยจะซื้อ F สามสิบห้า ได้ไหม คำตอบคือ ยัง เพราะอเมริกายังไม่อนุญาตการส่งออกให้ประเทศที่ไม่ได้อยู่ในระดับพันธมิตร NATO หรือกลุ่มใกล้ชิดเช่นญี่ปุ่นอิสราเอล หรือออสเตรเลียไทยจึงอาจต้องรอหรือเลือกเครื่องที่มีระดับเทคโนโลยีใกล้เคียง อย่าง เอฟ สิบหก วี หรือกริปเป็นรุ่นอัปเกรด ส่วน J ยี่สิบ ถึงแม้จีนอาจขายในราคาย่อมเยาแต่การบำรุงรักษาและการฝึกอาจไม่ง่าย เพราะระบบทั้งหมดเป็นภาษาจีนและต้องพึ่งพาชุดซ่อมเฉพาะทางจากโรงงานเฉิงตู ซึ่งอาจเป็นภาระระยะยาว ลองจินตนาการว่า ถ้าวันหนึ่งเครื่องทั้งสองลำนี้มาเจอกันจริงกลางท้องฟ้า เสียงคำรามจะกึกก้องไปทั่วทั้งเอเชีย F สามสิบห้า เข้าประจำตำแหน่งด้วยความล่องหน ใช้เรดาร์ เอ อี เอส เอ ขั้นสูงตรวจจับจากระยะไกลส่วน J ยี่สิบ ก็ใช้ขีปนาวุธ พี แอล สิบห้า ยิงสวนในระยะไกลก่อนใครเสี้ยววินาทีเดียวเสียงระเบิดดังสนั่น กล้องจับภาพได้เพียง ยี่สิบห้า วินาทีแต่ทั้งโลกพูดถึงมันเป็นปี และถ้าเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ หรือใกล้ไทย มันจะกลายเป็นจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ของประวัติศาสตร์การทหารเลยครับ เพราะประเทศในภูมิภาคนี้กำลังเริ่มมองหา เจ็ตรุ่นใหม่ ที่จะมาปกป้องน่านฟ้าในอีก สามสิบ ปีข้างหน้า กลับมาที่ไทย ปัจจุบันกองทัพอากาศไทยมีเครื่องกริเพนแจ๊ส สามสิบเก้า ซี ดีจากสวีเดนซึ่งมีสมรรถนะดีเยี่ยมในระดับ สี่จุดห้า Generation สามารถเชื่อมข้อมูลแบบ Data Link กับเรดาร์ภาคพื้นมีระบบ อี ซี เอ็ม ป้องกันการรบกวนและมีค่าใช้จ่ายดูแลง่ายกว่า F สามสิบห้า หลายเท่า แต่ถ้าในอนาคตไทยต้องเลือกเครื่องบินขับไล่รุ่นที่ ห้า จริงๆ ต้องคิดทั้งเรื่องราคาเทคโนโลยี การสนับสนุนหลังการขายความพร้อมของระบบภาคพื้นและการฝึกบุคลากรเพราะเครื่องบินรบระดับนี้ไม่ใช่แค่ ซื้อแล้วบินได้ ต้องมีระบบฐานข้อมูลดาวเทียมเรดาร์และระบบสื่อสารเข้ากันทั้งหมด พูดง่ายๆ คือถ้าไทยซื้อ F สามสิบห้า แต่ไม่มีระบบข้อมูลสนับสนุนเหมือนของอเมริกา เครื่องจะบินได้แค่ครึ่งประสิทธิภาพเท่านั้น แต่ถ้าไทยเลือกแนวร่วมมือกับจีน ก็อาจต้องปรับระบบทั้งหมดใหม่ซึ่งใช้เวลาหลายปีและงบอีกมหาศาล สรุปแล้วถ้าพูดกันตามตรง F สามสิบห้า คือเครื่องบินรบที่ล้ำสมัยที่สุดในโลกตอนนี้ แต่ต้องมีระบบสนับสนุนระดับประเทศ ส่วน J ยี่สิบ คือคู่แข่งที่ใกล้เคียงที่สุดและกำลังพัฒนาอย่างรวดเร็วในเอเชีย แต่คำถามสุดท้ายที่ทุกคนอยากรู้ แล้ว กองทัพอากาศไทยจะเลือกอะไรในอนาคต คำตอบคือ อาจไม่ใช่ทั้ง F สามสิบห้า หรือ J ยี่สิบ แต่อาจเป็นเจ็ตยุค สี่จุดห้า รุ่นใหม่อย่าง Gripen E F หรือแม้แต่ เอฟ เอ ห้าสิบ รุ่นอัปเกรดที่ตอบโจทย์ทั้งราคาสมรรถนะและความเข้ากันได้กับระบบที่ไทยมีอยู่แล้ว เพราะในโลกของสงครามอากาศมันไม่ได้จบที่ว่า ใครเร็วกว่า หรือใครแรงกว่า แต่มันอยู่ที่ ใครเห็นก่อนยิงก่อนและรอดก่อน และในเกมแบบนี้ความล้ำของเทคโนโลยีไม่ได้วัดกันแค่ที่เครื่องบิน แต่วัดกันที่ระบบทั้งหมดของประเทศนั้นๆด้วย และนี่คือเรื่องราวของวันหนึ่งที่ท้องฟ้าแทบจะระเบิด วันที่ F สามสิบห้า ปะทะกับ J ยี่สิบ ในสงครามแห่งอนาคตที่บางทีมันอาจเกิดขึ้นจริงในเอเชียก็ได้ ใครจะรู้